สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สอง นะครับ นี่ก็พา อ่า พาหมานะ พาหมาเดินเล่นนะนี่ หมาชื่อโจ้นะ โจ้มาเดินเล่นนะเออ ก็ถ่ายคลิปลงที่ ช่องหลักไปหลายวันแล้วเนาะเออ เลยมาถ่ายลงที่ช่องรองมั่งนะครับ ก็เปลี่ยน feel เปลี่ยนบรรยากาศมาพา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศไปต่างๆนานานะ ตอนนี้ก็ห้าโมงหน่อยๆเนาะเนี่ยพระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลยนะ วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปนะคลิปฝายให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ เออ ก็ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วนะถ่ายแต่ถ่ายอยู่แต่ว่าลงแต่ช่องหลักไงนะ ช่องรองไม่ค่อยได้ ลงนะครับ โจมจะขี้วะเนาะนะ ผมว่าโจมไม่น่าขี้ เอฟ ซี ได้ผมเดานะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมพามันมาผมพามันมาเดินเล่นนี่แหละ เมื่อเช้าสายแล้วเออตอนสาย ก็เมื่อเช้าก็ตอนสายๆนั่นแหละที่พามา ก็ถ่ายลงที่ช่องหลักเนาะเออ ช่องรองก็ไม่ได้ลงนะ เพิ่งถ่ายคลิปนี้คลิปแรกนะคลิป มาเดินเล่นเนาะเออ เอาเอาไงโจ๊ะ ยืนงงเลย เนี่ย เมื่อตอนสายผมพาโจ๊มาเดินเล่นใช่ไหม เออ มัน มันขี้เสร็จมัน ผมก็เรียกมันมาใช่ไหม แหละแล้วผมก็เดินมานี่แหละ แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงโค้งนู่นยืนชะงัก เออผมก็บอกไปนำไปไอ้เราก็นู่นจะรอผมนู่นมันวนออก มันวนออกแล้วมันก็ไม่รอผมเลย หนีผมไปเลยนะ นี่แก้วอะไรวะ นี่แก้ว เมื่อกี้หันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมมันย้อนแสงเนาะเพราะว่ามันเจอแสงพระอาทิตย์นะ คิดแต่ว่ามันย้อนแสงไม่ย้อนแสงแต่คนมองยังแสบตาเนาะเออ รังอะไรวะเนี่ยผมถ่ายช่องหลักแล้วผมมองไปหลายทีแล้วมันรังอะไรเนาะนี่ เดี๋ยวก็ไม่ยุ่งหรอกนะ เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะ <laughs> ไอ้โจ้ จะให้นำเหรอนำก็มา อืม <laughs> ให้นำอีกมา เมื่อเช้า เมื่อเช้าโจ้นำมันทิ้งผมเลยแล้วมันก็วิ่งกลับบ้าน กลับแต่ไปไม่ถึงบ้านอีกหน่อยนึงจะถึงบ้าน แล้วมันไปยืนรอผม <laughs> โจ โจมันไม่รู้มันจะทำอะไร ผมว่ามันคงไม่ขี้หรอกเมื่อเช้ามันขี้แล้วนะ ก็ช่วงที่ยังอยู่บ้านเนาะยัง ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปข้างนอกไม่ได้ไปต่างจังหวัดอะไรก็ พาโจนะมาเดินเล่นเนาะ ถ้าถามว่า ถ้า เอฟ ซี จากช่องหลักมาบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปผมทุกๆคลิปหรอก ถ้าถามว่าทำไมผมเพิ่งพาโจมาเดินเล่นล่ะ ผมก็เพิ่งสังเกตว่าเปิดประตูให้มันแล้วมันไม่ยอมไปไกลๆนะคือแบบ มัน มันมีหมาบ้านฝั่งเนี้ย มันกลัวมันสองตัวแล้วมันเพิ่งโต ไอ้นี่ก็แก่แล้วคงกลัวเขาหรอมั้งนะ แล้วมันขี้กลัวด้วยนะพอแก่แล้วยิ่งกลัวเขานะ มันก็เลยหลังๆสังเกตมัน มันไม่ยอมมามันก็วิ่งแต่ใกล้ๆบ้านมันก็วิ่งเข้าป่ายางไปเลย นะ ก็มันผมสังเกตว่าเปิดประตูให้มันก็ไม่ออก ไปก็ไปแต่เหยาะๆแยะๆผมสังเกต มันขี้ตอนไหนวะเออ พอคราวนี้ พอผมไม่พามันออกมาใช่ไหมไม่เปิดประตูให้มันออก มีอยู่ครั้งหนึ่งมันมันมันไปขี้ในบ้านนั่นแหละฮะ ก็เลย ก็เลยนึกไปนึกมาเออตอนเย็นเรามาเดินเล่นนะก็เลยเออ พามันมาดีกว่านะ พามาเดินเล่นไปอะไรไปเนาะ โจอย่าคิดลงนะลงไม่ได้นะ ไป นำไป นะโจมันมันโจมันไม่น่าขี้เดี๋ยว เดินวนออกไปกะวนออกไปกะเดี๋ยวก็จะจบคลิปเลยนะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกตอนไหนดูโจมันเดิน ผมไม่ได้นำมันไงมันก็นำผมไง ดูมันเดินนะ <laughs> เดินอย่างเงี้ยผมไม่ว่าหรอก เดินแบบเมื่อเช้าไม่เอาอะ <laughs> ที่ผมเล่าให้ฟังอะตอนสายที่ผมถ่ายลงคลิปหลักอะ คลิปเออช่องหลัก โอ้โหมันเดินมันวิ่งมันทิ้งผมไปเลย ตามมันก็ไม่ทัน นะ หมางุนเหาแล้วโจ๊ะ กลัวไหมเอ้า โอ้ยว่าจะ ผมไม่ค่อยอยากเดินช่วงนี้เลยผมกลัวผมตก เอาละผมต้องจับทรงทรงตัวดีๆ เอฟ ซี ผมข้างนี้จับอยู่ นี่แหละไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยไอ้พุ่มหญ้าตัวสุดท้ายเนี่ยตรงต้นเขียวต้นไม้เขียวๆเนี่ย เกือบสะดุดนั่นลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยตอนสาย เนี่ยสะดุดไอ้ขอบดินตรงนี้แหละ หันมามอง เออ อันนี้มันรออยู่นะ เอฟ ซี เมื่อเช้านี่ทิ้งห่างไปเลยเออ ต้นมัน หัก หักไปเลย เหมือนรถเขาไถมาโดนนั่นน่ะนี่ ไม่น่าใช่คนหรือหมามาเล่นกันความมันคงไม่ไม่ล้มขนาดนี้หรอกนะ เออ เออ บรรยากาศยามเย็นเนาะ เอฟ ซี โจ <laughs> บ้านอยู่ติดทางความคิดของผมนี่คือแบบมันเหมาะกับขายของมากกว่านะ เอฟ ซี นะความคิดของผมนะ ผมพูดตรงๆเลยบ้านอยู่ติดทางใช่ว่าจะดีนะ รำคาญ เสียงรถวิ่งเสียงอะไรต่อให้บางคันแบบท่อไม่ดังมันก็เสียงยางเสียงแบบ แรงต้านที่เขาวิ่งอ่ะเออ เหมือนตอนผมไปทำงานอยู่ชลบุรีอ่ะ โอ้ยรถใหญ่วิ่งนี่ ไปฉี่ในห้องน้ำเพราะห้องน้ำมันก็ เลยไปข้างหลังอีกใช่ไหม ฝ้าเทือน โอ้ย เสียวแต่ฝ้าร่วงใส่ให้เนาะ อยู่ไม่ได้อะนอนก็นอนลำบากนะ ตอนแรกไปนอนก็ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆหลับ หลังๆเนี่ยแบบ โอ้ไม่ไหวอ่ะผมนอนตีสองครึ่งทุกวันเลย มีอยู่วันหนึ่งนะ นอนตีสี่กว่าคือตีสี่กว่าไม่ใช่หลับพึบนะตีสี่กว่าเนี่ยคือแบบ กดโทรศัพท์ดูว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้วเออ เอฟ ซี กำลังคิดดูว่าผมต้องตั้งนาฬิกาปลุกประมาณแปดโมงสิบเจ็ดเพื่อให้ตัวเองตื่นนะ แล้วก็ ตื่นมาเข้าห้องน้ำเข้างานแปดโมงครึ่งอ่ะเออ ถามว่าอาบน้ำเสร็จจะนอนแล้วไม่ใช่ว่าไม่นอนนอนแล้วมันไม่หลับ นะแล้วผมมันเป็นคนหลับยากนะ มันไม่หลับให้เออ ทำไงได้เนาะ โอ้ยโจเอ้ย มันคือขี้ยากขี้เย็นแท้ ขี้ยากมากไอ้โจเนี่ยมัน เออเนาะพูดไม่ถูก บางครั้งผมพามันมาเดินเนี่ย เห็นมันขี้ไม่กี่ครั้งนะ อันนี้มันคือลูกอะไรเฮ้ย เอฟ ซี นี่ กินได้ปะวะ ผมชอบมันสีมันสวยดีนะ นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะไอ้ลูกแดงๆเนี่ย นะเนี่ย เนี่ยมันกินได้ปะผมไม่รู้นะ หรือมันกินไม่ได้นะหรือมันเป็นแค่ต้นอะไรสักอย่างนะ เนี่ยเหมือนกันเลย เกิดเองเนี่ยเขามาโยนเม็ดอะไรทิ้งไว้วะมันเกิดเยอะจังเลยนะเนี่ย นะ อืม อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็พา เอฟ ซี มาชมวิวชมบรรยากาศชมอะไรไปเรื่อยนะ ถามว่าสาระไม่มีหรอกนะครับนะ เออ เวลาดูก็ใช้หัวคิดหน่อยว่า ก็ถ่ายเอาบรรยากาศหรือก็ถ่ายเอาสาระหรือก็ถ่ายอะไรนะเออ ไม่ใช่มาคอมเมนต์แบบไอ้หมอนั่นนะไม่เอานะครับนะ ครับก็ประมาณนี้แหละนะครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สอง ด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ